จะบอกว่าศาสตร์ของการชะลอวัยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของหน้ากระชับหน้าตึงหน้าไม่คล้อยไม่หย่อนนะคะแต่เป็นเป็นเรื่องของการเด็กจากภายในและเด็กยันเซลล์ซึ่งการที่จะพูดถึงเรื่องของศาสตร์แพทย์ชะลอวัยเนี่ยนะคะจะต้องพูดคำนี้เลยค่ะคือคำว่าเทโลเมียร์คืออะไรจินตนาการถึงเนี่ยเราจะมีโครโมโซมที่เหมือนปาท่องโก๋เคยเห็นไหมคะตามวิทยาศาสตร์ที่ตรวจโครโมโซมพ่อแม่ลูกนั่นน่ะเทโลเมียร์คือปลายขาของปาท่องโก๋ก็คืออยู่ตรงปลายสุดเป็นเหมือนหมวกหุ้มปลายของขาปาท่องโก๋อีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าร่างกายเราเนี่ยต้องผ่านสมรภูมิต้องแบบเครียดมากต้องซ่อมแซมอะไรตลอดเวลาเนี่ยมันจะมาลอกรหัสของปลายปาท่องโก๋เพื่อที่จะสร้างโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซึ่งไอ้ปลายปาท่องโก๋เนี่ยพอมันให้รหัสไปมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวัดว่าอายุเซลล์เราเท่าไหร่เราก็วัดความยาวที่เหลือของเทโลเมียร์ถ้ายิ่งเหลือเยอะแปลว่าเราไม่ได้ใช้มันแปลว่าเราเด็กแต่ถ้าสมมุติเราเหลือน้อยหรือสั้นกุดเนี่ยแปลว่าเราใช้มันเยอะมากความยาวความสั้นของเทโลเมียร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับโรคที่เรียกว่าโรค degenerative หรือโรค deform ทั้งหลายโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมเช่นเบาหวานความดันไขมันหัวใจทุกอย่างถ้าเราอยากย้อนวัยระดับเซลล์เราก็จะต้องคำนึงถึงความยาวของเทโลเมียร์การจะทำให้เทโลเมียร์เนี่ยยาวขึ้นหรือว่าหดตัวช้าลงหรือว่าทำให้รักษาเทโลเมียร์ของเราเนี่ยให้มันยาวให้ให้เราเด็กยันเซลล์เนี่ยต้องทำยังไงก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะห้าข้อหลักๆเลยคือหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอสองทานอาหารที่ดีสามก็คือออกกำลังกายอันที่สี่คือลดความเครียดซึ่งอันนี้ทำยากมากและอันที่ห้าคือลดละเลิกเรื่องของบุหรี่แล้วก็เรื่องของ แอลกอฮอล์ดื่มเหล้าซึ่งห้าข้อที่หมอได้พูดไปเนี่ยถามว่าทำได้จริงกี่ข้อเอาตรงๆถ้าสมมุติเราทำไม่ได้ตามห้าข้อที่เป็นหลักของคนคนที่ดูแลสุขภาพดีๆเขาทำกันเราก็จะต้องมีตัวช่วยค่ะวันนี้ไปเจอมาตัวหนึ่งเป็นอาหารเสริมของพี่เอศุภชัยตรงใจแม่มากตอบโจทย์สุดฤทธิ์นะคะตัวนี้เนี่ยชื่อ A Secret Collagen มันมีคอลลาเจนสามชนิดมัดรวมกันมาเลยฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องผิวผมเล็บข้อกระดูกครบไม่ต้องไปหาซื้อมายำยำรวมทีเดียวหลายหลายหลายตัวนะคะคือจบเลยข้อดีไม่ใช่มีข้อเด่นเฉพาะคอลลาเจนเท่านั้นนะตัวเนี้ยตัวเด็ดสุดเลยที่ต้องสะดุดก็คือเรื่องของ super antioxidant สิบเจ็ด ชนิดชื่อว่า Enzogenol ซึ่ง Enzogenol เนี่ยสกัดมาจากเปลือกสนนิวซีแลนด์มีผลวิจัยชัดเจนรับรองเลยว่าสามารถลดการหดสั้นของเทโลเมียร์ลงได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และลดความล้าของสมองถ้าเราจะแก้ไขปัญหาหรือว่าเราจะชะลอวัยเนี่ยเราควรจะชะลอวัยตั้งแต่เรื่องของโครโมโซมเรื่องของเซลล์ตัว A Secret เนี่ยค่ะรสชาติดีไม่คาวทานง่ายถ้าสมมติว่าเราอยากจะผิวดีหน้าเด็กเราก็ควรที่จะชะลอวัยก่อนที่วัยมันจะแก่เกินชะลอนะคะซึ่งตัว A Secret เนี่ยสามารถทานได้วันละ หนึ่งถึงสอง ซองตอนท้องว่างได้เลยค่ะ